สยามมาดารีนา พักที่นี่หนึ่งคืน
Geht's los?
Ja.
Los, go essen!
Zwei.
ห้องรับแขก มันจะเป็นวิวสนามบินสุวรรณภูมิ วิวตรงนี้จะไม่สวยเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร ปกติเราพักที่ Novotel Airport ครั้งนี้เปลี่ยนบ้าง มาต่อ ก็ ทำกาแฟ โต๊ะกินข้าวสองที่ ห้องอาหารเปิด 24 ชั่วโมง เปลี่ยนบรรยากาศจาก Novotel Airport มาที่นี่มั่ง นี่เข้าห้องนอนแล้ว ห้องนอนเตียงเสริม ห้องนอนเตียงเสริม
Dings. Lade grad.
อะไรนะ
Lade. Ah, mein Fuß.
จากห้องนอนมาห้องน้ำก็กว้างดีสำหรับครอบครัวสองคนหรือสามคน มีอ่าง เมื่อก่อนตรงช่วงโควิดอ่ะเขาจะใช้ที่นี่ กักตัวค่ะ คนที่มาจากต่างประเทศ อันนี้ไงวิว ดูวิวอีกรอบนึงค่ะ
Wie viel?
ดูวิวอีกรอบ
11 Grad.
สนาม
Oh, auf 11 Grad ist eingestellt.
Airport สุวรรณภูมิ มีรถรับส่งจากที่นี่ค่ะ บริการฟรี ประมาณ 15 นาที อย่า กินข้าวก่อนละ